วันก่อนนะคะ เราคุยเรื่องคนไข้อาการเจ็บแน่นหน้าอกแบบเจ็บจี๊ดๆแล้วก็สี่ประเภทที่ไม่น่าเป็นโรคหัวใจ แต่วันนี้หมอจะมาเล่าเคสที่ไม่น่าเป็นโรคหัวใจเลย แต่ด้านเป็นโรคหัวใจมีอาการอะไรบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดติดตามกด save กดแชร์หมอเหมียวไว้นะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังค่ะ คนไข้คนที่หนึ่งบอกว่ามีอาการจุกอยู่ตรงลิ้นปี่ตรงนี้ นึกว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ ก็เลยกินยาลดกรด แล้วก็ไปวิ่ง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 ให้มันหลุด ปรากฏว่าไม่หายก็เลยมาหาหมอ มาถึงทำคลื่นหัวใจก็เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันทำบอลลูนทันทีวันนั้นนะคะ คนไข้ยังมีชีวิตอยู่ คนไข้คนที่สองบอกว่าปวด ที่ต้นแขนนะคะ เนี่ยปวดแถวเนี้ยล้าวไปที่ต้นแขน ไปหาหมอกระดูกค่ะ ไปฉีดยา เข้ากล้าม แล้วก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมาหาหมอ ก็เป็นหัวใจ heart attack เช่นเดียวกัน คนไข้คนที่สามเป็นฝรั่งมาที่คลินิกหัวใจ แล้วก็บอกว่าปวดสะบักข้างหลังด้านซ้าย เราก็เอ๊ะ ปวดสะบักมาหาหมอทำไมทำไมไม่ไปหาหมอกระดูก คนไข้บอกว่า เคยมีคุณพ่อคุณแม่ปวดสะบักแล้วเป็น heart attack ก็เลยมาหาหมอหัวใจก่อน หมอก็ตรวจถอดเสื้อออกมา เอ๊ะทำไมเหงื่อแตกเต็มเลย แต่หมอก็เอ๊ะดูเขาดีมากเลย อาการไม่เหมือนเดินมาชิลๆเลยนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปทำคลื่นหัวใจซะหน่อยนึง ปรากฏว่า ทำคลื่นหัวใจเป็น heart attack เฉียบพลันเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาเชื่อสัญชาตญาณของเขาก็เลยมาหาหมอหัวใจ ฟังดูยากเนาะ แยกไม่ออกจริงๆค่ะ อันไหนเป็นโรคหัวใจ อันไหนเป็นโรคกระดูก อันไหนเป็นโรคกระเพาะนะคะ แยกยากจริงๆ ไม่ต้องแยกค่ะ ขนาดหมอมีประสบการณ์มา ยี่สิบ ปี ยังไม่สามารถแยกได้จากการฟังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ เช่น เบาหวานความดันไขมันโรคในครอบครัวนะคะ อายุเยอะกว่า สี่สิบห้า ผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ ห้าสิบห้า มากกว่า ห้าสิบห้า แล้วคุณมีอาการไม่สบายตั้งแต่สะดือขึ้นไปถึงติ่งหูนะคะ รู้สึกไม่สบายตั้งแต่สะดือขึ้นไปถึงติ่งหู ทำคลื่นหัวใจไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเรามีโอกาสแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ถ้าช้ากว่านั้นกู้ไม่ทัน กล้ามเนื้อก็จะตายไปแล้วจะกลายเป็นหัวใจวายเรื้อรังนะคะ ถ้าชอบความรู้อย่างนี้อย่าลืมกดติดตามกด save กดแชร์ให้หมอเหมียวนะคะ หรือมีคำถามหรือมีประสบการณ์เขียนคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ